ก็เรียน การโรงพยาบาลสมเด็จพระ ครับ และเจ้าบุคลากรทางการแพทย์ของ โรงพยาบาลทุกครับ ก็คงจะทราบแล้วนะครับ การของ โควิด -19 มันขนาดไหน ไม่ว่าโลก หรือประเทศไทยเรา โดยเฉพาะใน 3 จังหวัดนะครับ ในภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับ 3 จังหวัดแล้วก็ภูเก็ตหนักมาก ผมได้ไปเยี่ยมมานะครับ โดยเฉพาะที่ภูเก็ต ผมต้อง เล่าให้ฟังนิดนึงก็ชื่นชมที่ภูเก็ตนะครับ โรงพยาบาลสนามเนี่ย จริงๆนะมันคุณหมอมีอยู่แล้ว คำดีแพทยศาสตร์ของมอ พอโรงพยาบาลสงขลาไปรวมที่นั่นหมดเลยทำไม่เสร็จได้นะ ต้องแก้ปัญหาได้เพราะภูเก็ตยอดสูงมากนะครับ ก็เป็นที่เป็นห่วงของพี่น้องคนไทยทั้งหมด ปัตตานีเราก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามีความเข้มแข็งทั้ง3จังหวัดนะครับ และใกล้เวลานี้ผมต้องเตรียมไว้ วันที่หลังวันที่8นี้คนไทยในมาเลเซียจะต้องกลับเข้ามานะครับ ผมในฐานะ รองภาค4ส่วน5ที่นี่พร้อมกับพี่ๆน้องๆเพื่อนผู้ว่าราชการจังหวัดทุกทีมทุกคนทุกฝ่ายต้องกันอย่างดีที่สุด โดยคัดกรองยังไงก็เป็นผมได้ตั้งกองบริการได้ฟังเป็นกองบริการขึ้นมานะครับ ทุกจังหวัดต้องมีมาตรฐานกันหมด ปัตตานีมาตรฐานสูงมาก การหายการเข้ากักกันโรคมันทุกจังหวัดต้องเหมือนกัน ผมยังไปรับที่หน้าด่านเข้ามากี่พันคนทยอย มีรูปแบบส่งต่อ ซึ่งโรงพยาบาลของท่านอาจต้องรับนะครับ ต้องมีแนวให้เตรียมการไว้ แต่ผมยืนยันว่าจะไม่หลุด ตามแนวชายแดนกำลังผมทุกคนงดลาหมด นอนตลอดลำน้ำโกลก 95 จุด นอนเฝ้าหมด ว่ายน้ำเข้ามาก็จับได้ ปีนพายเรือมาจับได้หมด เพราะอะไรครับ 1 คนแพร่โรคเท่าไหร่ ถูกไหมครับ มันมีผลต่อพี่น้องประชาชน และรวมทั้งคุณหมอผม ครับ เพราะไม่มี ชั้นวรรณะไม่มีรูปแบบทั้งสิ้นโรคตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ ผมนะครับและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองท่านผู้การ ทั้งฐานตำรวจทั้งหมดนะครับ ทั้ง4เหล่าทั้งรวมหลักๆนะครับ มาเพื่อให้กำลังใจ ท่านและบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดที่นี่นะครับ ที่ว่าท่านได้ทำหน้าที่นะครับ อย่างดีที่สุดเพื่อเสียสละและกล้าหาญก็ผมบอกไปว่าถ้าทุกท่านปลอดภัย ประชาชนพวกเราปลอดภัยครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนปรบมือให้กำลังใจนะครับผอ.โรงพยาบาลและคณะทีมบุคลากรแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีเชิญครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่
โอเค
4 นะคะที่ได้ให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะมอบในส่วนของ แจกันดอกไม้นะคะ พร้อมทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีนะคะเพื่อใช้ในการทำการแพทย์นะคะแล้วก็รักษาผู้ป่วยนะคะที่ติดเชื้อสัมผัสเชื้อโรคในส่วนของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะหรือโควิด -19 ด้วยค่ะ
ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะ ก็ได้พูดคุยมอบกำลังใจให้กับหมอและก็พยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีค่ะ ก็ได้เป็นการมอบแจกันดอกไม้พร้อมกระเช้าเวชภัณฑ์ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ที่จำเป็นให้คณะ
ลำดับต่อไปนะคะ
แพทย์และก็พยาบาลของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีได้นำไปใช้
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญแพทย์หญิงภัทธิรา
เพื่อประโยชน์ต่อไปค่ะ
ทางรัตนสุวรรณค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีนะคะในตัวแทนของบุคลากรทางการแพทย์กล่าวความรู้สึกในครั้งนี้ค่ะ
พูดมาเลย มาแนวเดียวแหละมา
เรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ที่เคารพดิฉันแพทย์หญิงภัทธิราทางรัตนสุวรรณผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านแม่ทัพเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกวันในวันนี้นะคะและยังได้มอบอุปกรณ์วัสดุที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันตัวสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็ เราก็คิดว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ได้รับในวันนี้จะนำไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะแล้วก็จะพยายามป้องกันตัวเองนะคะไม่ให้ พลาดพลั้งหรือติดเชื้อไปด้วยจะพยายามดูแล เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะให้ทำอย่างเต็มที่ค่ะขอให้ทุกคนปรบมือขอบคุณท่านแม่ทัพและทีมงานด้วยค่ะ
ผมไม่เคยตบมือให้ท่านนะ
นั่นก็เป็นความรู้สึกของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีนะคะ
และนั่นก็คือบรรยากาศนะคะของการให้กำลังใจและรวมทั้งมอบสิ่งของอุปกรณ์นะคะแด่บุคลากรทางการแพทย์
คุณหมอครับ แอลกอฮอล์ที่ฆ่าเชื้อวันนี้หมด ต้องการไหม แอลกอฮอล์แบบ
โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีค่ะ
95% นี่ต้องการไหมขาดแคลนไหม
ยังมีใช้ค่ะแต่จะขาดมากคือ N95
เชื่อมั่นอย่างแน่นอนนะคะว่าคุณหมอพยาบาลนะคะรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านจะได้รับกำลังใจนะคะจากท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ครั้งนี้เป็นอย่าง
N95 นะ เดี๋ยว ผมจะรับเขาบริจาคแอลกอฮอล์มาเยอะเราไปขนมาเราจะแบ่งตามโรงพยาบาลต่าง 90% อาจจะแบ่งมาส่วน
ก็เอามาทำเจ
มากเลยนะคะ
นะ
ลค่ะ
นะฮะ
สังเกตได้จากแววตานะคะรอยยิ้มจากแววตานะคะคุณหมอของเรา
N95 หายากมากโอ้โหนี่ เบียดไปได้เนี่ยฮะ
เพราะว่าเราผ่าตัดด้วยมัน
ก็มีกำลังใจ
มัน
ต้อง
มากยิ่งขึ้น
จำเป็นนะครับ
N95
นะคะ
เมื่อกี้เอามาเท่าไหร่ต้นเอามาเท่าไหร่
พร้อมที่จะ
N95 มาไหมต้น
ก้าวผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยกันนะคะกับ
ไม่ละไหม
เพราะว่า N95 นี่ถ้าผ่าตัดแล้วเราดมยามัน
โควิด -19 นั่นเองค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จะฟุ้งกระจายโรงพยาบาลอื่นจะไม่ค่อยผ่ามีสายบุรีกับปัตตานีสองแห่ง
ผ่าด้วยใช่ไหมอ๋อ N95 เท่าไหร่ N95 เท่าไหร่
เองเข้ามา100ครับ
โอเคนะครับอย่างไรพอผ่อนคลายหน่อยนะฮะแต่ทางรัฐบาลเขาให้มานี่ให้มาพร้อมคนไหม
ค่ะ
พูดถึง
ก็ คือระยะเวลามันยังอีก
อ๋อมัน
ก็หลายเดือนแล้วก็ใช่พอถึงช่วงชุลมุนถ้าเกิดเข้ามาทีละเยอะ
ต้องยืดระยะยืดระยะใช่ไหมครับ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะถ้ามีเดี๋ยวผมจะพยายามหามานะครับมาแจกนะครับ
มันจะไม่
โอ้โห ชื่นใจครับเห็นแล้วชื่นใจ
ขอบคุณมากเลยค่ะดีใจมาก
ไม่แล้วโควิด -19 ยังมีไหมหลายคนไหมที่นี่
3 คนค่ะ
3 คนเหรอ
ค่ะ
ใกล้หายยัง
อีกคนนี้14 วันเกินแล้วก็ยังบวก
ยังบวกอยู่เหรอโอ้โห
ค่ะ มาจากอินโด
ไอ้โดไอ้เทศผมอะที่เราไปรับหรือเปล่าที่ผมไปรับอ่ะ
ครับ
ที่ผมไปรับ
ชุดที่ลงสนามบินนะครับ
น้ำบินว่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ชุดก่อนหน้า
อ๋อ
อ๋อ
นั้น
ชุดก่อนหน้า
ชุดก่อนหน้าเลย
ไปโยที่มาเลแล้วต่อไปอิน
ที่เข้า
อ๋อไอ้โด
โด
อ๋อไอ้ที่เข้ามาเองกลับมาเองก่อน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวห
แล้วก็ติดลูกเขา
ลังที่8เดี๋ยวจะมา
ค่ะ
แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดนะ
อ๋อ 14 วันยังมีเชื้อ
เพราะว่าเป็นขั้นตอนมาตรฐานให้เหมือนกันนะครับเข้าไป
ครับ ครับครับ
ผมว่าดูแล้วน่าจะดีขึ้น
ค่ะ
เพราะไม่นั้นก็กระจายท่านต้องรับอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเราเอาไม่อยู่
เพราะที่นี่
ตาม
หมอไปอันนั้นแล้วจัดการ3 ตึกแล้วรองรับ
อ๋อมีเตรียม
ปิดวอร์ดค่ะ
เตรียมมาแล้วใช่ไหม
ไปแล้วเตรียมไป
เตรียมแล้วก็มีคนบริจาคเตียงมา
อ๋อดีมากเลยครับ
แล้วก็ติดวงจรปิดอะไร
ครับ
ทำ
อืม
เตรียมรับได้กี่คนเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้
คือถ้ามันล้นจริงๆคือตอนแรกเขาเป็นโรงพยาบาลสนามก่อนของยะรังก่อนนะคะแต่ว่าถ้าล้นเนี่ย
ครับ
ของเราถ้าเตรียมจริงๆเนี่ย น่าจะได้ประมาณเกือบ60 ถึง
อ๋อเยี่ยมครับเยี่ยมครับ
90 อะ
ได้พร้อมเลย
ถ้าแน่นนะคะก็
ครับ
แต่เห็นตัวเลขดีใจนะ
คงต้องใส่เข้าไป
ทุกคนดีใจ
ครับ
แต่ว่า
หมด
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะให้อยู่แบบตามอะไรอ่ะเหมือนกับว่าแยกแบบ
ครับ
ระยะห่างๆเนี่ยอาจจะได้แค่
คือ
60
อย่ามองแค่ว่าเรามีสถานที่ต้องมองบุคลากรที่ทำ
บุคลากรใช่
ก็ท่าน
หน้าที่
เราก็ต้องระดมกันมา
ต้องเป็นอะไรไม่ได้โอ้โห
ต้องดูด้วย
เป็นแล้วกักตัวหมดแล้วใครจะดูแลชาวบ้านเนี่ย
นั่นแหละก็เลยแบบ N95 ที่แบบบางทีมันหลุดคัดกรอง
ครับครับ
น้องๆพยาบาลเป็นไงบ้างครับ
แล้วหลุด
หน้าตายังสู้อยู่
สู้ๆนะ
ดีใจครับดีใจ
ท่านเป็นนายอำเภอมาก่อนที่นี่ค่ะรู้จักหมดแล้ว
ที่นี่เก่าแก่เลยนะผมท่านพลากรมาบ่อยเนี่ยเมื่อก่อนผมเคยมาผมมาทานข้าวที่นี่
ใช่ค่ะ วันก่อนก็ไปทานที่ทะเลก็
หมออยู่นานเหมือนกัน นะใช่ใช่
อยู่
ท่านชอบมา
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่
อยู่จน <laughs> อยู่จนอะไรเนาะวันก่อนแม่ทัพก่อนหน้านี้3 ท่านอะค่ะยังบอกว่าหมอ เนี่ยผมตั้งแต่แบบ
จะเกษียณที่เนี่ย
เด็กๆเลยนะก็เจอหมอแล้วนะตอนนี้ผมเป็นแม่ทัพแล้วนะ
เดี๋ยวไปหน้ารูปสเปะหน่อยไป
ดีครับดี
เดี๋ยวพวกเราไปขออนุญาตหน้ารูปนิดหน้ารูปสมเด็จพระยุพ
นั่งลูก ขอพื้นที่หน้าพระ
ขอพื้นที่นิดขอพื้นที่นิดหนึ่ง
สัญลักษณ์
ขอดิครับขอดิ
ได้ครับพยาบาลยืนด้วยกันได้ไหมครับ
มา รัฐบาลเชิญฮะ เดี๋ยวพร้อมกัน
พี่กุ้งบอก
เชิญน้องตาบุคลากรทางการแพทย์
เชิญฮะเชิญสักนิดหนึ่งคุณหมอเหมือเชิญนะคุณหมอมาเลยมาเลยเชิญฮะมา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยนายอำเภอเลยมายืนครับมายืนพร้อมทั้งหมดยืนทั้งหมดเลยครับมายืนทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวได้รูปนี้ที่หนึ่ง
พี่กุ้งบอกเลยนะครับ
เดี๋ยวรอพร้อมเชิญฮะเชิญพร้อมไหม
ค่ะ
พร้อมไม่พร้อม
ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลยุพราชสายบุรีนะคะรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ส่งแล้วมือลง โอเคครับขอบคุณฮะ พระบารมีพระองค์ท่าน
นี่ก็เป็นบรรยากาศของการมาให้กำลังใจนะคะ
ก็คือบรรยากาศนะคะของการให้กำลังใจและมอบสิ่งของอุปกรณ์แด่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะกิจกรรมทานน้ำใจแด่นักรบเสื้อกาวนะคะ
ได้มา แต่ถ้าคุณหมอเชิญ มา
ภายใต้โครงการประชารัฐรวมใจต้านภัย
นี่คุณหมอพอใช้ได้นะเนี่ยหน้ากากผมพอดี
ดีมากเลย
โควิด -19
สั่งครับ
อันนี้
นั่นเองค่ะซึ่งสัมผัสได้นะคะจากบรรยากาศในครั้งนี้เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น
ไปช่วยผมก็แจกไปตาม คือหมอต้องกอดอะผมดูแล้วต้องปลอดภัย
เพราะว่ามันจะอะไรนะเขาเรียกฟิตดีแล้ว
นะคะที่ พยาบาลคุณหมอนะคะ
ครับ
ก็เหมือนแว่นทั่วไปมันจะ
บุคลากรทางการแพทย์ของเราได้รับในครั้งนี้เชื่ออย่างแน่นอนค่ะว่า
นี่จะดีกว่านะ
เมื่อกี้มีคนมาจองกันแล้วอ่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ของเรา
นะ
จะมีกำลังใจนะคะในการที่จะปฏิบัติหน้าที่
ดีใจฮะดีใจ เดี๋ยวมีจะหามาให้อีก
พร้อมนะครับ
ดูแลพี่น้องประชาชนค่ะและมีความเชื่อมั่นนะคะว่าเราสามารถที่จะก้าวผ่านวิกฤตโควิด
กล้องพร้อมครับบันทึกภาพ 2ครั้งครับครั้งที่ 1ครับ 1 2 3
-19 ครั้งนี้ไปได้ด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะ
ครั้งที่ 2 ครับ1 2 3
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ซึ่ง อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ท่านแม่ทัพภาคที่ 4นำมามอบให้กับ
ฮะ ขอสอบกัน
บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งแต่ชุด
ไอ้คุณหมอคนที่ไหนครับเนี่ย
เกิดจะนะค่ะแต่ว่ามีบ้านอยู่ที่รือสองแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ป้องกันเชื้อโรคส่วนบุคคลหรือว่าชุด PPE หน้ากากผ้าค่ะถุงมืออนามัยนะคะ
อ๋อคนที่ทางใต้นะ
ไปอยู่หาดใหญ่
ไม่น่าอยู่ยาวผมยังสงสัย
แว่นตาป้องกันสารเคมีเจลอนามัยค่ะ
อยู่โน่นเลย
ยังมีรองเท้ายางนะคะซึ่ง
ฮะ อืม
ทุกส่วนล้วนแล้วแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จำเป็นต่อการจะใช้ดูแลผู้
จากตลาดก็มาที่นี่นะตอนแรกเลย
อืม
ป่วย
ตั้งแต่จบ
ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ
อ่ะ อืม
ตลาดก่อนผม
ตั้งแต่ท่านพลากรเป็นผู้ว่า
อื
ไม่
ตั้งแต่ท่านพลากรเป็นผู้ว่า
ครับครับ
ท่านพลากรเลยจำได้
แล้วน้องๆพลมวลชนหรือไง มวลชนหรือมาร่วมมวลชนเสื้อเขียวอ่ะ
ใช่ สีม่วงสีม่วงตั้งใจหน่อย
อืมอืม
ทำดีมีอาชีพ
อืม
ทำดีมีอาชีพเสื้อเขียวเยียวยาครับ
อืมดีครับ
แต่ของผู้ว่านี่เด็ดขาดมากนะปิดนู่นปิดนี่เร็ว เก่งมาก
เป็นช่วยไง
ผู้ว่านี่สุดยอดมาก
ผู้ว่าดีหมอก็ happy ถูกไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะไปล้ำหน้าผู้ว่าข้างหน้าแนวชายแดนผมจะบี้ไว้ให้ มันจะทะลักเข้ามามาทางเรือก็ไม่อยู่ใช่ไหมเพราะคนเดียวหมอ
ครับ
เข้าเซเว่น
นี่ของผมมีลาดตระเวนทางเรือเนี่ยคิดพวกนี้ลาดตระเวนทางเรือเลย
กินข้าว นะ จะได้รูปแล้ว
บ่ายนี้ประชุมปิดทุ่งยางแดง
ไม่ได้เลยหนึ่งคนสับสนใช่ไหมใช่ไหมฮะ มันติดง่ายจังบ้า นะติดง่ายมากไม่น่าเชื่อแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยท่านผนึกกำลังมานี่หมอครับ ที่นี่โชคดี
แต่แนวโน้มน่าจะนี่แหละหมายถึงว่า
เห็นตัวยอดเลขไหมฮะโอ้โห
ใช่
ยอดมันลด
เรา
ลดลงแต่ว่าเราต้องกัน
ก็ช่วยกันลุ้นนะ
รักษาระยะยาว
หมายถึงคนที่เข้ามาใหม่อ่ะกักให้ได้กักให้ทัน
มัน พอคุมอยู่เนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ
3 เดือน
30 วันหรือ 60 วันเนี่ยอย่างน้อย
ใช่ใช่มันต้องอดทนไงคนที่อยู่
ครับ
ของที่เรากักตั้ง6
ตรงเนี้ย
อาทิตย์นะ
ครับ
ลุ้นตัวเลขสองตัวสองตัวเนี่ยเราก็ช่วยลุ้นกันนั่งดู
เพื่อความชัวร์ แต่ว่าพอ กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยมันจะขึ้นอีกนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราต้องกัก
ไม่ ก็ต้องนะต้องเข้าระบบ
ไม่ให้เข้า
วันนี้เพิ่ม
ผ่านระบบ
ครอบครัว
มากครับวันนี้เพิ่มมากวันนี้เพิ่มมาก
ฮะตอนนี้ เอ้ยทำไมสูง
ของทุ่งยางแดงครับที่เราไปเจอที่
อ๋อ
เดี๋ยวประชุมใหม่เดี๋ยว
ตำรวจ
ทุ่งแดงเหรอเอาอยู่นะทุ่งแดงนะ
เนี่ยของทุ่งยางแดง ครับเคสทุ่งยางแดง
โรงพยาบาลเขาเป็นกันบ้างอ่ะ
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่นะโอ้โหไปเยี่ยมเขาหน่อย
ครับคืออย่างนี้คือไอ้คนที่มีชื่อแล้วยังหาตัวไม่เจอคือสอบอะเพิ่งมาทยอยมา
มันเป็นผ้ามัสลินค่ะคุณภาพ
ตอนนี้คุณหมอผมทำโครงการนี้เพิ่มปรมนเราร่วมผู้วงว่าเนี่ย
อนามัยค่ะเขาบอกมันกันฝุ่น
มันจะชาวบ้านกักตัวใช่ไหม
นี่ จะใช้ตำรวจมาช่วยตอนนี้
ลำบาก มากเลยก็เดือดร้อนเราก็หาข้าวสารแห้งช่วยโครงการรัฐร่วมใจฮะแจกบ้านโดยผ่านสภาทั้งตำบลเพราะชาวบ้านพอกักตัวนะประกอบอาชีพเลยลำบากเอาไว้แค่
ไม่ต้องออกมา
พ้นความทุกข์ยากครับแค่นี้
บ่ายนี้ประชุมเอาทุกอย่างแดงมาประชุมที่สายบุรี
ทุ่งยาแดงใช่ไหม
แล้วให้ทางทีมตำรวจ ทีมสืบทีมสอบนี่ช่วยสอบช่วยสืบด้วยครับการสอบสวน
ก็ดีหน้ากากใช้ได้ประโยชน์ได้เดี๋ยวหามาอีกให้ท่านเป็นช่วยได้เยอะนะอย่างงี้พูดถึงเวลาเข้าในห้อง
ได้ไว้สำหรับไปเอาเชื้อไปสวอป
แล้วต้องไปใส่อะไรอ่ะ
เป็นตัวอย่าง
ต้องไปใส่อะไรใส่ face shield
ใส่ PPE ใส่ PPE ครบชุดเลยค่ะ
ใช่ทั่วไปอ่ะถ้าเนี่ยใส่ face มันมี face shield ด้วยใช่ไหมมีไหม
ไปลงแล้ว
face shield ไหมนี่ก็เอามาเนี่ย
ลงแผนแล้ว
มี
face shield เอามาไหม face shield เอามาใช่ไหมอันดับแรก
ที่สายบุรีแล้ว
แมสแล้วก็ face shield
แล้วก็ใส่
face shield
PPE
ตามอีกรอบครับ
ใส่ทั้งตัวเวลาเนี่ยเพราะว่าโอกาสติดก็ตรงนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวให้อีกสี่ชุด
โอ้
ไปบอกหน่อยเพราะว่าผมสั่งไว้เมื่อวันอาทิตย์
เพราะเราไปเขี่ยมันด้วยไง
กระจายฟุ้งเฟิงนะหมอนะ
ที่ท่านแม่ทัพไปดูตัวอย่างที่ หม้อแกงอ่ะที่เป็นด่านที่ระวางเป็นพลาสติกอ่ะตอนนี้ลงที่หม้อแกง4ชุดลงที่สายบุรี4ชุดแล้ว
นั่น ที่นี่โรคทั่วไปมีไหมฮะที่ตรวจมีกระจกกระเจิกไวรัสมีไหมต้องมีนะผมก็ทำทุกที่นะ
อ๋อมีค่ะ มีคนบอกว่าเขาจะใจดีส่งมาเยอะมาก
อ๋อ
ได้เป็น10เลยแหละแต่ว่าก็ดีก็แบ่งไปเพราะว่าพอใช้ปุ๊บแล้วต้องทำความสะอาดก่อนแล้วถึงจะใช้
ความคิดเห็นผมถูกไหมทุกคนที่เรามาเราคิดว่าติดไว้ก่อนน่าเกลียดไหมผมไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียด
คิดว่าได้ระวังไว้กันดีกว่าให้สับเพ่าปล่อยให้หลุดใช่ไหมทุกคนติดกันหมดแล้วยังไม่ได้ผมไม่ได้ระวังได้อีกวันนะ
ป้องกันตัวเอง
โอเคฮะคุณหมอขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนฮะขอบคุณทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ปลอดภัยทุกคนนะฮะปลอดภัยทุกคนปลอดภัยทุกคน
ต้องขอขอบคุณนะคะท่านแม่ทัพภาคที่
ปลอดภัยทุกคนฮะปลอดภัยทุกคนฮะ
4 ค่ะพลโทกรศักดิ์
เดี๋ยวเยี่ยมเด็กหน่อย
นะคะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ค่ะ
โอ้โหเสื้อเขียวเราวันนี้ อย่าเป็นเดินเสื้อเขียวอย่าเป็นนั่นดูแลตัวเองด้วย
ที่ได้มอบกำลังใจ ผ่านการมอบสิ่งของอุปกรณ์นะคะแด่บุคลากรทางการแพทย์ในครั้งนี้ค่ะกับกิจกรรมธารน้ำใจแด่นักรบเสื้อกาวนะคะภายใต้โครงการรัฐรวมใจตั้ง
ตอนนี้ โครงการ ราชรัฐร่วมใจกำลังแพ็คของ แจกพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ ไม่ได้ทุกหลังนะครับแต่พยายามไม่ได้มากโดยผ่านสภาสาธารณสุขตำบลถูกต้องไหมชาวบ้านก็จะรู้คนไหนจนไม่จนพึ่งตัว
เจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลค่ะ
พอพึ่งตัวเองได้ถ้าไม่ได้เราก็จะเข้า พวกเราอาจจะมีส่วนร่วมนะ
ได้รับกำลังใจ
ไป เป็นหมื่นชุดแล้วจะระบมออกไปนะครับอย่างน้อยบรรเทาความเดือดร้อน
ยิ้ม
ข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้ต่างๆนะครับ
รอยยิ้มจาก
สองสีอ่ะ
ตรงนี้มันลำบากต้องให้ผ่านนี่ไปได้
ดวงตานะคะถึงแม้ว่าคุณหมอได้รับทางการแพทย์เราตรงสวมหน้ากากอนามัยแต่เราสัมผัสได้นะคะถึงรอยยิ้มที่คุณหมอกำลังใจที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะคะเพื่อที่เราก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด
เราเป็นส่วนตัวเหมือนช่วยรัฐช่วยชี้แจงด้วย อีกข้อที่ แม่ทัพเป็นห่วงมากคือ มีกระแสบอกเอ๊ะช่วงนี้ ให้หยุดบังคับใช้กฎหมายมันหยุดไม่ได้นะครับ นะหนึ่งยาเสพติดก็ยังเหมือนเดิมไอ้ไม่ขายยาไม่ได้ทะเลาะวิวาทก็ไม่ได้ ใช่ไหมต้องจำติดคุกอะไรก็ว่ากันไปเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่หยุด เข้าใจไหมฮะทะเลาะวิวาทลักเล็กขโมยน้อยกฎหมายใช้เหมือนเดิม ยืนยันนะฮะยาเสพติดก็ไม่ได้ต้องมีการค้นบ้านเหมือนเดิมเพราะค้ายาอยู่ไม่ได้อะไรเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเข้าใจบางคนไปตีประเด็นไปเรื่องอื่นนะครับพวกเราต้องช่วยชี้แจงชาวบ้านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนฮะขอบคุณทุกคนขอบคุณฮะ
ค่ะท่านแม่ทัพภาคที่ 4 นะคะ ก็ได้พูดคุยกับคุณหมอแล้วก็พยาบาลของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีนะคะ พร้อมทั้งพูดคุยกับ พี่น้องประชาชนค่ะ พร้อมทั้งได้ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็รวมถึงได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะในการจะเตรียมความพร้อม จะรับคนไทยที่เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียในวันที่ 18 นี้ด้วยนะคะ ก็ได้มีการซักถามสอบถามในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่กักกันตัวไว้ แล้วก็รวมถึงมาตรการต่างๆ ที่ได้มีการร่วมกัน จัดทำระบบไว้เพื่อรองรับคนไทยที่จะเดินทางมาอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ โดยเฉพาะตามแนว ด่านชายแดนต่างๆนะคะท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ได้มีการ พูดคุยแล้วก็ร่วมหารือกับทางคุณหมอว่าในเรื่องของการเตรียมพร้อมรับ เพราะว่าเชื่อแน่ว่าคนที่ข้ามมานะคะ ตอนนี้ท่านแม่ทัพอยากจะให้เราทุกคนมองว่าทุกคนอาจจะมีเชื้อ มาด้วย เพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีการเตรียมวางระบบในการดูแลป้องกันอย่างดีค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็ได้มีการให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่นะคะว่า ลักษณะ ในการเตรียมเป็นอย่างไร แล้วก็เพื่อที่จะรองรับในกรณีที่มีผู้เดินทางมาจากประเทศมาเลเซียเข้ามายังประเทศไทยในวันที่ 18 นี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆของการลงพื้นที่มาให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีอยู่ 2 แห่งค่ะ นั่นคือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา จังหวัดยะลา และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจที่ทุกภาคส่วนนะคะนำมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชน และก็ มีความใกล้ชิดเสี่ยงต่อ การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 มากที่สุดนะคะท่านแม่ทัพก็ได้ให้กำลังใจ